Protect, protect. Number 6, protect. Number 7 shelter ค่ะ Number 7 shelter, shelter เหลืออันเดียว Number 8 เหลืออันเดียวนะคะ attract กดไปเลย <coughs> มีคนส่งมา 30 คนยังไม่ส่ง 9 คน อ่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กไปเนาะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดหน้า 107 ค่ะ วันนี้แบบฝึกหัดหน้า 107 นะคะ ข้างบนเลือกคำที่เป็นคำ part of speech นะคะ ลงมาใส่ให้เหมาะสมกับประโยคนั้นๆนะคะ ด้านล่าง looking for main idea จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องให้เราเลือกประโยคให้สมบูรณ์นะคะ main idea แต่ละข้อให้สมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่อง Lightning นี่แหละ บทความยังอยู่ในบทความอยู่นะคะ แล้วก็หน้า 108 ลูก อีกอันนึงอันสุดท้ายของวันนี้ หน้า 108 นะคะ looking for details looking for details อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องนะคะ เราต้องย้อนไปทบทวนบทความ Lightning นิดนึงนะคะ 6 คำถามค่ะ เวลาตอบของครูตวงนะ ถ้าถามอะไรถามเป็นจำนวน อย่างเช่นสมมติข้อ 1 เนาะ How many people ประชาชนเนี่ยตายกันมากเท่าไหร่ที่โดนฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยโดนฟ้าผ่าเนี่ยนะคะ หนูก็ตอบให้มันตรงคำถามแค่นั้นพอสำหรับครูนะ เพราะว่าถ้านักเรียนเข้าใจคำถามแล้วตอบถูกตอบตรงว่าคำถามเขาถามอะไรเราตอบให้ตรงแค่นั้นครูก็ให้คะแนนแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าปลายภาคมีอัตนัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะครูไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะคะ ถามอะไรตอบอันนั้นเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเรียบเรียงใหม่ว่ามันเป็นประโยคขึ้นต้นยังไงใช้ tense อะไรนะคะ ถามอะไรตอบอันนั้น ถามตัวเลขเราไปหามาแล้วว่าตัวเลขนี้เราก็ใส่ไปแค่นั้น อาจจะเป็นแบบtrue สมมติข้อแรกเขาถามว่ากี่คนนักเรียนไปอ่านละเปิดละเป็น 300 300 คนก็ 300 people แค่นี้จบละค่ะเราให้ตรงคำถาม เพราะฉะนั้นวันนี้มีแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 107 ลูกทั้งสองอัน แล้วก็หน้า 108 นะคะ อันนี้ต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะ อ่ะแค่นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใครเสร็จแล้วครูยังไม่ได้โพสต์ให้เลยของห้องเราเดี๋ยวจะโพสต์ให้นะคะ หลังที่ปิดคอร์สโทษไม่ปิดคอร์สปิดคลาสนี้จะโพสต์ให้ ชิ้นงานลูกชิ้นงานครูยังไม่ได้โพสต์ให้เดี๋ยวจะโพสต์ให้นะคะ ชิ้นงานใครเสร็จแล้วส่งภายในวันที่ทบทวนอีกทีหนึ่ง30 กันยานะคะ อ่ะเดี๋ยวเช็คชื่อหน่อย เอ๊ะวันนี้ไม่มีใครมา ห้องเรา เข้าไม่เคย ห้องเรามีคนไม่ผ่านใช่ไหมลูก กลางภาคค่ะ องเดรองเดรองเดรอยู่ในนี้ป่ะลูก
ยังอยู่ครับ
อ่ะอยู่เนาะ วันเสาร์นี้9 โมงนะคะวันเสาร์นี้9 โมงนะเดี๋ยวครูส่งลิงก์ สอบให้นะคะสอบซ่อมให้นะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวครูส่ง
วันเสาร์วันเสาร์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นนี่อยากขอถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอถามอีกอย่างได้ไหมครับ
ครับ
เหมือนถ้าจะไม่ผิดอาจารย์ให้งานงานหนึ่งคือไอ้งานที่มันชื่อว่า My Beam อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อันนั้นชิ้นงานนะ
ส่งที่ไหนครับ
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเดี๋ยวครูโพสต์ให้ไงเนี่ยเดี๋ยว
เข้าใจอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ส่งเหมือนส่งการบ้านนี่แหละเดี๋ยวครูก็โพสต์ให้พอดีครูยังไม่ได้โพสต์ให้เห็นมันใช้เวลาอยู่เดี๋ยวครูจะโพสต์ให้หลัง ปิดคลาสเนี้ยลูก เสร็จแล้วก็ส่ง
เข้าใจครับ
ทำให้ดีนะเพราะว่า20 คะแนนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวครูเช็คชื่อหน่อย First เช็คแล้วก็วางหูได้เลยนะลูกแล้วก็ทำแบบฝึกที่ครูบอกได้เลยนะคะเพราะยังมีเวลาเหลืออยู่ทำทันอยู่แล้วล่ะภายใน คาบนี้ก็เสร็จอ๋อลืมบอกเมื่อสักครู่นี้ครูยังไม่ได้บอกเลยเนาะ ให้ส่งภายในวันอาทิตย์นะคะหน้า107กับ108นะคะ แต่ถ้าเราเสร็จภายในคาบนี้ก็ส่งเลยเดี๋ยวพอครู เรียกเช็คชื่อเสร็จครูก็จะโพสต์ให้ทั้งชิ้นงานแล้วก็ทั้งแบบฝึกหัดนี้นะคะ First เนี่ยอองเดก็ยังไม่ไปเปลี่ยนเลยยังเป็น5อยู่เลยไม่05เลย เปิดให้มา ครูเรียกแล้ววางสายได้เลยนะลูกปาล์ม
ครูคะเฟิร์สลากิจ
มาครับ
ปาล์มเช็คแล้วอะไรนะคะใครนะเมื่อกี้
เฟิร์สลากิจค่ะ
เฟิร์สลากิจอ๋อค่ะนนทนนท์
มาครับ
ครับครูเช็คชื่อระวังหูได้เลยลูก เอิร์ธ
มาครับ
อองเดรมาเนาะนาย
มาครับ
เม่นเม่นลาหรือเปล่าไม่ได้บอกใครไหมห้องเรายังถือว่าลาไม่มากนะลูกครูไม่ต้องแจ้งวิชาการน็อต
มาครับ
ครับกีวี
มาครับ
ยูโร
มาครับ
ครับต้นกล้า
มาครับ
นนทนายนนทนายสองใครหลุดไปบ้างหรือเปล่าเบส
มาครับ
ครับอ้าวเม่นก็อยู่ในนี้นี่นะแล้วทำไมไม่รับค่ะเนย
มาค่ะ
แพร
มาค่ะ
มิว
มาค่ะ
อันซีน
มาค่ะ
ค่ะเตย
มาค่ะ
แนนนี่
มาค่ะ
เอเออ๋อมาเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ได้ยินเสียงแต่เห็นแล้วลูกเห็นแล้วโอเคค่ะแพรจิตแพรจิดา
มาค่ะ
ค่ะวิววิวอ่ะเห็นแล้วค่ะน้องแก้วปลอย
มาค่ะ
สอง
มาค่ะ
พลอย
มาค่ะ
เตยเตยศิระ